ที่จากวันนี้เราไปลองดู
พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมบีมาจากบริษัทเมจิโกนะครับ วันนี้ผม ต้องบอกก่อนว่าจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่าจะมารีวิวตัวโกคาร์ทให้ดูนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงการทำงานเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไงนะครับ ตัวโกคาร์ทนะครับจากการจะนำตัว Segway นะครับตัวนี้นะครับมาประกอบใส่ข้างหลังนะครับเป็นการขับเคลื่อนนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนที่ไม่เคยเห็นไม่เคยดูตัว Segway ว่าสเปคเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงนะครับลองกลับไปดูคลิปย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าจะมีคลิปที่ผมรีวิวดูว่าตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ หลักๆนะครับตัวโกคาร์ทนะครับจะใช้2ระบบนะครับคือระบบข้างหน้านะครับกับระบบข้างหลังตัว Segway นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าโกคาร์ทลักษณะ การทำงานเป็นยังไงนะครับผมประกอบให้ดูนะครับ นี่ตัวโกคาร์ทนะครับตัวนี้สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ นี่นะครับ พอแค่นี้พอนะผมตัวเล็ก นี่ ตัวโกคาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็จะมี2ระบบข้างหน้ากับข้างหลังนะครับข้างหลังนี่คือการนำตัว Segway มาใส่ให้นะครับ ตัว Segway การเล่นตัว Segway นะครับตัวนี้คือถ้าเล่นโกคาร์ทตัว Segway ต้องพร้อมนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ การทำงานนะครับตัวโกคาร์ท จะทำงาน2แบบก็คือจะมี ฝั่งสองฝั่งนะครับกดข้างขวานะครับเป็นการไปข้างหน้านะครับหรือว่าถ้ากดข้างหลังจะเป็นการถอยหลังหรือว่าจะเป็นการเบรกนั่นเองนะครับ ตัวฝั่งซ้ายจะมี2ระบบอีกนะครับจะมีถ้าเรากด1ทีไอ้2ทีนะครับกด2ทีปุ๊บจะเป็นการถอยหลังนะครับถ้ากด1ทีจะเป็นการเบรกนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเบรกมือนะครับ ใช้เวลาฉุกเฉินเกิดว่าเราขับรถอยู่งี้ปุ๊บแล้วมีเด็กวิ่งตัดหน้าหรือว่าจักรยานอะไรอย่างนี้นะครับเราแค่ดึงขึ้นปุ๊บเขาจะเบรกล้อให้เลยนะครับเป็นการล็อกล้อให้อีกนั่นเองครับ นะครับแล้วก็ส่วนตัว โกคาร์ทไฟข้างหลังนะครับ ไฟข้างหลังเขาจะมี2แบบนะครับจะมีไฟข้างตรงกลางนะครับไฟตรงกลางนี่จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นไฟบอกสถานะแบตนะครับแล้วก็ไฟข้างหน้า จะเป็นไฟสีขาวนะครับเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนเป็นไฟ LED นะครับเวลาเราขับรถตอนคืนหรือว่า ขับอะไรเงี้ยแล้วเรามองไม่เห็นเรา ตัวเซ็นเซอร์ไฟเขาจะจับความมืดแล้วเขาจะเปิดไฟให้ตัดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัว Segway นะครับตัว Segway จะมีไฟ3แบบนะครับจะมีเขาเรียกว่าไฟเบรกนะครับมีไฟเบรกให้แล้วก็มี ไฟ LED ข้างหลังให้นะครับว่าเวลามืดตัวเซ็นเซอร์เขาจะจับกลางคืนปุ๊บแล้วเขาจะปล่อยไฟ LED ออกมาให้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะมีไฟบอกให้นะครับเป็นสีอะไรต่างๆเราสามารถตั้งได้นะครับจะชอบสีชมพูชอบสีแดงชอบสีเขียวก็ตั้งได้เลยนะครับ การบังคับนะครับ การเลี้ยวซ้ายก็เหมือนเราขับรถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับจินตนาการนะครับ การถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายก็แค่หมุนพวงมาลัยนะครับปุ๊บแล้วกดนี้ไปเขาก็จะไปซ้ายให้เลยนะครับถ้าเกิดจะถอยหลัง1ที2ทีนะครับปุ๊บปุ๊บเขาจะถอยหลังให้ทันทีนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา หมุนไปทางขวานะครับแล้วก็กดไปได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ตัวโกคาร์ทนะครับบอกว่าไม่ใช่ว่าใครๆก็จะเล่นได้นะครับ มันมีอายุในการกำจัดเขาเรียกว่า จำกัดนะครับจำกัดมันเป็นมุกนะครับเป็นมุก อายุตั้งแต่ ประมาณ8ขึ้นไปก็ได้นะครับ8อายุ8ขวบขึ้นไปนะครับเหมาะสำหรับการที่เริ่มหัดเล่นนะครับการหัดเล่นต้องมีผู้ปกครองคอยกำกับหรือว่าคอยสอนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยรถมันจะพุ่งแล้วก็เกิดอันตรายได้นะครับ น้ำหนักของตัวนี้ก็เหมาะสำหรับประมาณ80กิโลนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ ตัวเครื่องของตัว Segway อย่างที่บอกครับว่าเขาสามารถกันรองน้ำรองฝนได้นิดหน่อยนะครับไม่เหมาะให้ไปเล่นในน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็ มาพูดเกี่ยวกับตัวโกคาร์ทให้นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยดูตัว Segway หรือว่าไม่เคยเห็นก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับที่ผมบอกไว้ตอนแรกคลิปนะครับกลับไปดูได้เลยนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงความเร็วเป็นยังไงนะครับแล้วก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าต้องดูด้วยกัน นะครับ สำหรับวันนี้ ผมก่อนขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับมาเจอกันได้ทุกวันนะครับ นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ